เมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้ว สองหนุ่มจากออสเตรเลีย จอห์นและแอนโทนีซื้อลูกสิงโตมาเลี้ยงเพราะเห็นแล้วสงสาร โดยตั้งชื่อลูกสิงโตว่าคริสเตียน ตอนเล็กๆนี่น่ารักอยู่นะฮะ เลี้ยงในบ้านได้ แต่พอตัวใหญ่มากขึ้น เจ้าของชักเริ่มไม่ไหว ทั้งคู่จึงตัดสินใจว่าถึงเวลาที่ต้องหาบ้านใหม่ให้คริสเตียน เจ้าหน้าที่พิทักษ์สัตว์ป่าในประเทศเคนยาขออาสาพาคริสเตียนกลับป่าหนึ่งปีผ่านไป จอห์นและแอนโทนีตัดสินใจบินมาประเทศเคนยาอีกครั้ง เพื่อดูว่าคริสเตียนสบายดีไหม แม้หลายคนจะเตือนพวกเขาว่า ผ่านไปปีหนึ่งสิงโตในป่าอาจจำพวกคุณไม่ได้นะ เมื่อทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้ง อะไรจะเกิดขึ้น จะเสียวหรือจะซึ้ง สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผม Champ Peerapol ครับ มาลุ้นกันต่อกับช็อตเด็ดของสิงโตคุณผู้ชมครับ เรื่องราวที่ผมได้เล่าไปเมื่อวานนี้ ชายสองคนใจดี เก็บลูกสิงโตมาเลี้ยง พอลูกสิงโตตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่เกินเลี้ยงไม่ได้แล้วสองผู้ชายใจดีก็ตัดสินใจส่งสิงโตกลับป่าในประเทศเคนยาหนึ่งปีผ่านไปสิงโตและชายสองคนนี้ไม่ได้เจอกัน แล้วเมื่อกลับมาเจอกันอีกครั้ง เสียวแน่นอนฮะ อะไรจะเกิดขึ้น จะจำกันได้ไหม หรือว่าสิงโตจำไม่ได้จะมาฆ่าเขาสองคน จะซึ้งหรือจะเสียวเราหนึ่งปีที่ไม่ได้เจอกัน จอและแอนโทนีตัดสินใจบินมาเคนยาอีกครั้ง แม้รู้ดีว่าอาจอันตราย แต่ทั้งคู่ขอเสี่ยง และเชื่อว่าความรักความผูกพันจะไม่ทำให้เกิดความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น และคริสเตียนก็โผล่มาจริงๆฮะ คริสเตียนยืนจ้องจอและแอนโทนี นี่อาจเป็นได้ทั้งวินาทีสุดเสียวหรือวินาทีสุดซึ้ง อะไรจะเกิดขึ้น วิ่งเข้าใส่ครับ จำกันได้ครับ วิ่งมากอดอ้อนเลียจูบอย่างมีความสุข ที่สำคัญนะครับ คริสเตียนสิงโตหนุ่มยังแนะนำให้เพื่อนมนุษย์สองคนที่ช่วยชีวิตเขาในวัยเด็ก ให้รู้จักกับแฟนและลูกอีกสองตัวของคริสเตียนอีกด้วย นี่แหละครับ มีเพื่อนดีเพียงหนึ่งที่พึ่งได้ ดีกว่าเพื่อนมากมายที่อิจฉา มีมิตรดีเพียงหนึ่งที่เมตตา ดีกว่ามิตรร่วมเฮฮาแต่ไร้ใจ โอ้โห จบไปอย่างงดงามคุณผู้ชมครับ แต่ขอย้ำนะครับว่าภาพที่เห็นนั้นห้ามเลียนแบบเด็ดขาด เพราะชื่อก็บอกแล้วครับว่าสัตว์ป่ามันควรจะอยู่ในป่าไม่ใช่เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากเลี้ยงเลี้ยงแบบนี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ น่ารักกว่าเยอะฮะ ฉะนั้นวันนี้ชอทเด็ด กีฬาแชมป์จะพาคุณผู้ชมไปดูว่าซุปเปอร์สตาร์ในวงการกีฬานั้น เพื่อนสนิทเขาน่ารักแค่ไหน เตียโก อัลกันตารากองกลางดาวรุ่งสเปนิชของบาเยิร์นมิวนิกนอกจากบัญชาเกมแดนกลางเก่งแล้วสอนสุนัขอย่างเทพด้วยครับ นี่ขอมือนอนหมุนจัดไป แล้วพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทียังมีช็อตเด็ดน่ารักอีกตรึม บ๊ายบาย